เพื่อนของบัวผันก็คือศูนย์รวมของคนเพี้ยนนะคะมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยนางจะมีความตลกบันเทิงแล้วก็ปากจัดเป็นเพื่อนในฝันของทุกๆคนนะคะคืออาวุธของนางเนี่ยก็จะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เพื่อนนางเนี่ยเป็นคนคิดมาให้ซึ่งความพิสดารต่างๆในเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มาจากอีอาวุธประหลาดๆของนางนี่แหละ
นี่บัว แว่นส่องทางไกล
เฮ้ยความบันเทิงของเรื่องนี้ของบัวผันนะคะมันก็มาจากภารกิจต่างๆที่บัวผันต้องไปทำทั้งกับแก๊งเพื่อนแล้วก็ทั้งกับลูกศิษย์ของบัวผันด้วยอะไรเงี้ยแต่เวลาที่ไปทำเนี่ยก็มักจะเกิดความพินาศมันเป็นศูนย์รวมของคนไม่ปกติอะ
พวกเราคือ พังพรพังพ
ท่าอะไรของเขาก็ไม่รู้อะเดี๋ยวรอดูเองนะคะ
บัวผันฟันยับ 24 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์